แฟนคลับตัวจิ๋วอะอาย สกุณาพร มอบของขวัญจากใจให้กับอีหลาน้อยอะอาย ถือว่าเป็นสิ่งที่สุดประทับใจสำหรับ FC ตัวจิ๋วที่ได้มอบของขวัญอันล้ำค่านี้ให้กับอะอาย สกุณาพร เป็นตาฮักเป็นตาซังแฮงเมื่อคืนที่ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี อะอาย สกุณาพรลูกจ๋าของพ่อจ๋ามาในชุดสีแดงแรงฤทธิ์น่ารักสดใสสมวัยแฮงนะคะพี่น้องคะ แล้วที่สำคัญไปกว่าหั้นคืนที่อำเภอศรีเมืองใหม่ เพิ่นว่าลมพัดกำลังพัดโซยมาลมหนาวต้องผิวมาแบบอ่อนๆรู้สึกเย็นกายสบายใจเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เราจะมาเว้าถึงความประทับใจความดีใจของอีหล่าอะอาย สกุณาพรสู่พ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับฟังนะคะ ด้วยความเป็นตาฮักของอีหล่าด้วยวัยของอีหล่านะคะพี่น้อง มีแฟนคลับตัวจิ๋วอยู่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีเนาะพี่น้อง เพิ่นได้นำของขวัญชิ้นพิเศษ ไปมอบให้กับอะอาย สกุณาพร พี่น้องคะอะอายบ่วายนะคะ ประทับใจแฮงนะคะ ได้ถ่ายภาพของขวัญชิ้นนี้ พร้อมกับระบุข้อความ ประกาศลง Facebook อะอายบอกว่า ขอบคุณ FC ตัวน้อยน้องพราวนี่นะคะเฮ็ดอ่าเหมือนกับว่าเป็นสลังเฮโยนะคะ แล้วก็พร้อมกับสติกเกอร์รูปหัวใจที่สำคัญอะอาย มีรูปภาพให้เบิ่งนำดังที่เฮาได้ขึ้นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี้เด้อค่ะ เป็นซองสุ่มจิ๋ว โดยอยู่หน้าซองนะคะพี่น้องได้เขียนข้อความระบุไว้ว่าซองสุ่มจิ๋วให้พี่อะอาย Baby Three วี หนึ่ง จากน้องพราวนี่ค่ะ โอ้ยพี่น้องคะเข้าใจนะคะว่าตอนนี้เป็นกระแสมาแรงมากสำหรับรุ่นจิ๋วของเฮาเนาะ Baby Three ร้านแอดเองก็มักและก็ชื่นชอบแฮงนะคะ ไปเดินตลาดนี่ร้านที่ต้องแวะก็คือร้าน Baby Three นี่ล่ะค่ะพี่น้อง แล้วข้อยก็ปวดหัวตลอดเลย ต้องแบบว่าเหมือนกับว่ามีปากมีเสียงกันตลอดกับ Baby Three ไปยามใดแวะยามนั้นนะคะ แล้วนะคะน่ารักนะคะสำหรับอะอายน้องน้องพราวนี่ได้มอบซองสุ่มจิ๋ว Baby Three ให้พี่อะอายพี่น้องเอ้ย ถ้าเปิดออกมาแล้ว ก็คงจะลุ้น ลุ้นเหมือนกับกล่อง Baby Three นั่นล่ะพี่น้อง แอดเห็นหลานตัวเองนะคะ เปิดกล่องออกมา เลาสิลุ้นเด้ ตอนแรกพอเปิดกล่องปุ๊บ ถ้าเราซื้อมาเนาะพี่น้อง เปิดกล่องปุ๊บ เลาสิเบิ่งการ์ด เลาเบิ่งการ์ดแล้วก็สิเบิ่งเขาอยู่ในการ์ดเขาจะบอกเด้ Baby Three นะคะว่าเราจะได้สีใด เป็นสีที่เราถูกใจบ่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ที่สำคัญคือ เขาจะบ่ให้เรารู้เลยว่าเราสิได้สีใด เหมือนกับเป็นการสุ่มมาว่า คุณจะโชคดีจะได้สีใดนะคะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ สีที่เขาว่ามานั่น แล้วยังมีสีนอกเหนือจากที่เขาว่ามาอีกเดะ ถ้าเกิดว่าได้สีนอกเหนือจากนั้น ก็คือคุณจะได้ตัว Secret เพิ่นว่า เป็นตัวลับเข้าไปอีกนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณได้ตัว Secret นั่นก็ถือว่าคุณแฮ่งโชคดี โอ้ยข้อยเห็นหลานข้อยเด้อพี่น้องเด้อ ยังก็ดีใจกรีดกราดอย่างยิ่งใหญ่ อย่างใหญ่หลวง คักกว่าถูกเลขรางวัลที่หนึ่งดีใจแฮงหลายนะคะ อย่างเช่นนะคะสำหรับอะอายกับน้องพราวนี่ ถือว่านี่คือสิ่งที่ตัวจิ๋วกำลังชื่นชอบเลยสำหรับ Baby Three ถ้าสิเว้าถึงราคาระดับตัวจิ๋วถ้าคุณพ่อคุณแม่บ่ซื้อให้บ่สามารถที่จะซื้อได้เพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะสูง แต่ละครั้งแต่ละที่ที่ต้องจ่ายออกไปทุกมื้อนี้นะคะ ในการใช้จ่าย ผู้ปกครองหลายท่านเพิ่นก็คงจะคิด แต่ว่าสำหรับน้องพราวนี่เฮ็ดซองจุ่มจิ๋วให้พี่อะอาย น่าประทับใจแฮงหลาย ถึงแม้ว่านะคะพี่น้องซองสุ่มจิ๋ว Baby Three วี หนึ่ง จะบ่มี Baby Three ที่ต้องเอามาหยอกเอามาเล่นได้ แต่นี่มันคือของขวัญชิ้นหนึ่งที่มีค่าแรงที่ล้ำค่า มีคุณค่าทางจิตใจ อะอายคงจะรู้สึกแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ที่ได้รับซองจุ่มจิ๋ว Baby Three ที่สำคัญซองสุ่มจิ๋วนี่ เป็นซองสุ่มจิ๋ว Baby Three อีกต่างหากนะคะ พราวนี่วัยขนาดนี้ คิดได้ยังไง อะอายสิบเอ็ดขวบ เรียกอะอายว่าพี่แสดงว่าน้องพราวนี่ต้องอายุน้อยกว่าอะอายอีกเด้พี่น้อง ด้วยวัยของเธอ เธอยังสามารถที่จะคิดกำลังใจให้พี่อะอายได้ขนาดนี้นะคะ ถือว่าเป็นของล้ำค่าทางจิตใจ มีคุณค่าทางจิตใจ เป็นกำลังใจที่มอบให้อะอาย สกุณาพร พี่น้อง แล้วโพสต์โพสต์นี้ที่อะอายอดบ่ได้ต้องมาโพสต์ ประกาศให้พ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับได้รับรู้ถึงสิ่งที่อะอายรู้สึกว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับเธอ ในโพสต์โพสต์นี้มีพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับกะเข้ามา ให้กำลังใจอะอายเช่นกัน พร้อมกับแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะคะ FC ตัวน้อยน่ารักมากครับ น่ารักมากค่ะ น่ารักทั้งคนให้ทั้งคนรับค่ะลูก แฟนคลับตัวน้อยน่ารัก ได้ใจไปแล้วหนึ่ง มีค่าทางใจ ผู้ให้ถึงผู้รับ น่ารักจังเลยค่ะ น่ารักแท้มีฮอดซองสุ่มน้อยล่า ตาฮักแฮง นี่แหละซุปตาร์หมอลำ มี FC ทุกวัย สุดยอดค่ะ ปังปังนะคะ น่ารักจ้าหนูอะอาย น่ารักมีแต่คนรัก น่ารักจังเลย น่ารัก น่ารักค่ะ ลุ้นๆเลย น่ารัก บางเทื่อบางที่บางท่านเพิ่นถึงกับลุ้นเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่า เปิดซองสุ่มนี่ ข้างในอาจจะมีข้อความที่เป็นกำลังใจให้พี่อะอาย มากขึ้นกว่าเดิมก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ้าวคอมเมนต์ต่อไปเพิ่นบอกว่า น่ารักมากค่ะ น่ารักมากเลย น่ารักมากค่ะลูกๆ น่ารัก แล้วสติกเกอร์ love นะคะ เต็มไปเบิดเลยนะคะ ที่ส่งมาในคอมเมนต์ของอะอาย สกุณาพร เอาง่ายๆว่าคอมเมนต์จากพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับก็คือ เป็นไปในทิศทางเดียวกัน บอกว่าน่ารัก มีคุณค่าทางจิตใจทั้งผู้ให้และผู้รับเนาะ พี่น้องคะถือว่านี่ เป็นตัวอย่างที่ดีของ เยาวชนรุ่นใหม่เลยเด้ ไม่มีเงินซื้อของราคาแพงให้ แต่หนูมีไอเดียที่จะทำเป็น ซองสุ่มจิ๋วขึ้นมา ซองสุ่มจิ๋วที่มีคุณค่าทางจิตใจ ที่สำคัญเป็นซองสุ่มจิ๋ว Baby ทรี วี หนึ่ง ที่เป็นที่ฮอตฮิตของบรรดา วัยรุ่นส่ำนี้ วัยส่ำนี้นะคะ ถือว่าความคิดของน้องพราวนี่สุดยอดมาก นะคะพี่น้องอะนี่ก็เป็นข่าวพี่น้องมีความคิดว่าจังใดเนาะสำหรับข่าวนี้กำลังใจจากแฟนคลับตัวจิ๋วที่มอบให้อะอาย พี่น้องมีความคิดว่าจังใดสามารถที่จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาใน คลิปคลิปนี้ได้เด้อค่ะสำหรับมื้อแลงนี้นะคะอีหล่าอะอาย สกุณาพร เป็นแลงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อแลงนี้อีหลาทำการแสดงอยู่จังหวัดมุกดาหารเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทางมุกดาหารถ้าเกิดว่าผู้ใดนะคะ ได้ฟังคลิปนี้สามารถที่จะไปเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยได้เด้อที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ พี่น้องคะ สถานที่ของเพิ่นก็คืออยู่ที่ไทยวัสดุอำเภอเมืองเลยอำเภอเมืองมุกดาหารนะคะ จะได้พบกับหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร โชว์อลังการเต็มวงได้เลย พร้อมที่จะไปมอบความม่วนความซื่นให้พ่อแม่พี่น้อง พร้อมที่จะทำการแสดงที่มุกดาหารแลงนี้นะคะ ฝากไว้เด้อ ไปเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้อีหลาอะอาย สกุณาพร ให้กับทีมงานหมอลำเสียงวิหคทุกๆคนสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ